รัก ชาติ รัก ถิ่น รักในวิญญาณของไทย ยังสืบสานยังให้เห็นความเป็นไทย
ฉันรู้ตัวชัดอยู่ว่า ถ้าความเป็นเอกราชของกรุงสยามได้สุดสิ้นไปเมื่อใด ชีวิตฉันก็คงจะสิ้นไปเมื่อนั้น สยามิน จากหลักฐานและข้อมูลทางประวัติศาสตร์ ประเทศไทย ต้องเผชิญภัยคุกคามจากชาติมหาอำนาจตะวันตก และต้องยอมเสียดินแดนส่วนน้อยเพื่อรักษาประโยชน์ส่วนใหญ่คือเอกราชของชาติไว้ การเสียดินแดนในสมัยต้นรัตนโกสินทร์
ทุกยากฝากเลือดเนื้ออยู่ในโรงงาน สร้างฐานไทยไม่ท้อทน คนไทยพลาดอยากเหงื่อไหลในแดนดินดน ต้องดิ้นรนทนลำบากเลี้ยงคนไทย รัก ชาติรัก ถิ่น รักในวิญญาณของไทย ยังสืบสานยังให้เห็นความเป็นไทย รัก ชาติรัก ถิ่น ทรัพย์ในดินเป็นของไทย จง ร่วมใจ สร้างชาติไทยให้ยิ่งยง เราทุกคนเปี่ยมความหวังพลังประชา สร้างสรรค์มาให้ทุกคน เรา รักชาติต้องร่วมรักพลังปวงชน ค่าของคนคือทำงานสรรสร้างไทย
ชาติ ถิ่น ในวิญญาณของไทย จงร่วมใจ สร้างชาติไทยให้ยืนยง ชาติ ถิ่น ในวิญญาณของไทย จงร่วมใจ สร้างชาติไทย
งานแสนหนักไม่ยากแม้เรารวมใจกัน สร้างสรรค์ไทยสู่สากล เรารักชาติร่วมรักษารักประชาชน อยู่ด้วยตนเป็นตัวตนของคนไทย รักชาติรัก ถิ่น รักในวิญญาณของไทย ยังสืบสานยังให้เห็นความเป็นไทย รัก ชาติรัก ถิ่น ทรัพย์ในดินเป็นของไทย จงรวมใจ สร้างชาติไทยให้ยืนยง รัก ชาติรัก ถิ่น รักในวิญญาณของไทย ยังสืบสานยังให้เห็นความเป็นไทย รัก ชาติรัก ถิ่น ทรัพย์ในดินเป็นของไทย จงร่วมใจ สร้างชาติไทยให้ยืนยง
นับเป็นบทเรียนของคนไทยทุกคน ที่ต้องศึกษา และจดจำแม้ว่าในปัจจุบันการรุกรานเพื่อสร้างอิทธิพลของชาติมหาอำนาจ อาจจะมาในรูปแบบต่างๆก็ตาม การแก้ไขปัญหา ตามแนวทางสันติวิธี สามารถแก้ไขปัญหาของชาติได้จริง มวลชนทุกหมู่เหล่า และเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกฝ่าย จะต้องรวมกันเป็นหนึ่ง ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และร่วมสร้างพลังแผ่นดิน ภายใต้ยุทธศาสตร์พระราชทาน รู้รักสามัคคี เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายเป็นราชสักการะแด่สถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันสูงสุดที่ปวงชนชาวไทยรักเทิดทูนตลอดกาล